สวัสดีครับ ผม Biesuzukiสกลนครนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่โชว์รูมนะครับสิริยนต์ออโต้เซลนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับ ผมจะพามาดูเจ้าตัว ใหม่ตัวนี้เลย Suzuki ciaz GL นะครับ เป็นรุ่นที่ เพิ่มออปชันเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปพาไปดูว่ามีตัวไหน หรือว่าอะไรที่เพิ่มเข้ามาเป็นพิเศษนะครับก่อนอื่นนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 5 รุ่นด้วยกันนะครับผม มาเริ่มกันที่รุ่นนี้เลยนะครับ ตัว Suzuki Carry นะครับ 385,000 บาทนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ Suzuki Ertiga นะครับผมสีแดงนี้นะครับ 725,000 บาทนะครับ และก็รุ่นที่ผมจะอธิบายนะครับ เป็นรุ่น Ciaz นะครับ GL นะครับ 559,000 บาทนะครับผม แล้วก็ตัวสีน้ำเงินนะครับ Swift GLX นะครับ 629,000 บาท ท้ายสุดเลยนะครับเป็น Suzuki Celerio นะครับ รุ่น GX นะครับ 437,000 บาท สวัสดีครับสำหรับรุ่น Suzuki CiazGL นะครับ 559,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับผมมีออปชันอะไรเข้ามาใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ แน่นอนเลยนะครับด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับโครเมียมนะครับดูสวยงามนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีและโปรโมชั่นแรงมากๆนะครับ ที่สำคัญตอนนี้เขามีออปชันหน้าจอใหม่ เป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ พื้นฐานอื่นๆนะครับ เป็นเครื่อง 1,200 ซีซี Eco Car นะครับ ตัวนี้ 20 กิโลเมตรต่อลิตร ครับผมสำหรับหน้าจอ 8 นิ้วนะครับ ในรุ่น Suzuki CiazGL ตัวนี้นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็น ตัวฟังก์ชันหน้าจอเหมือนกับรุ่นตัว Suzuki Swift นะครับผม ค่อนข้างที่จะดูทันสมัยนะครับ แล้วก็ดูดีนะครับ เข้ากับรถทีเดียว มีอยู่ 4 ฟังก์ชันหลักๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของวิทยุ นะครับ วิทยุทั่วไปนะครับ แล้วก็ เป็นของบลูทูธนะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับบลูทูธ แล้วก็ที่สำคัญเลยเดี๋ยวนี้คือ ต้องมีนะครับในหน้าจอทุกรุ่นเดี๋ยวนี้นะครับก็คือระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ แค่ท่านมีสายชาร์จของตรงรุ่นนะครับ Android Auto ของผมจะเป็นเครื่อง Android Auto นะครับเวอร์ชัน10 ขึ้นไปถึงจะใช้ได้นะครับ แค่เสียบเข้าไปนะครับ ที่โทรศัพท์ แล้วก็ เชื่อถือนะครับ มันก็จะวิ่ง นะครับ วิ่งเข้าหน้าจอนะครับ เป็นแผนที่ตัว Android Auto เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ การค้นหาต่างๆ ตัวนี้เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ สมมุติตอนนี้ผมอยู่ที่ โชว์รูม Suzukiสกลนครนะครับ ผมจะไปที่สนามบิน กดคำสั่ง สนามบินสกลนคร นี่ครับก็จะขึ้นมาเลยนะครับ สนามบินสกลนครท่าอากาศยานนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากสะดวกสบายมากนะครับ ในการใช้ ของผมจะเป็น Android Auto นะครับ ก็จะมี ตัวฟังก์ชันต่างๆนะครับ ตัว Fast Card โทรศัพท์นะครับ การตั้งค่าอื่นๆนะครับ ปฏิทินอะไรพวกนี้ครับ สภาพอากาศการปรับแต่งพวกนี้ครับ แต่ที่สะดวกสบายก็คือเวลาหนึ่งแหละการเปิดเพลงนะครับผม หรือว่าการรับโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไป เชื่อมต่อบลูทูธให้ยากแค่มีสายของมันนะครับ ก็สามารถ ใช้งานได้เลยนะครับ ผมจะลอง นะครับเพลง โอเค จะลองดูนะครับ เพลงนี้แล้วกัน นี่ เดี๋ยวครับข้ามโฆษณาก่อน นี่ครับ ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ ง่ายมาก ถ้าเราไม่อยากเชื่อมต่อก็แค่ ดึงออก แค่นี้เองก็จะกลับเข้าสู่ โหมดปกตินะครับ ตัวนี้ยังมีช่อง HDMI นะครับ ตัวด้านล่างเนี้ยจะมี HDMI แล้วก็ตัว USB นะครับ HDMI ก็สมมุติว่าเราต้องการที่จะเชื่อมต่อในส่วนของกล่องตัว Mi Stick หรือว่ากล่อง Android Auto อะไรพวกนี้ครับ เราแชร์เน็ตเปิด YouTube ที่เป็นรูปภาพอะไรขึ้นมาได้นะครับผม เพราะว่าในตัวของมันจะไม่สามารถที่เปิดรูปภาพได้นะครับ มันก็เลย จะต้องมีตัวเข้ามาเชื่อมต่อก่อนคือตัว HDMI นะครับ เชื่อมกับตัวกล่อง Android Auto นะครับ หรือว่าจะเป็นพวก Mi Stick พวกนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ที่พอจะเข้ามาเล่นก็แค่เสียบนะครับ ลองเชื่อถือมันนะครับ มันก็จะวิ่งเข้า ตัวแผนที่ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้คือ Android Auto นะครับ เวอร์ชัน10 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ Apple CarPlay รู้สึก Apple เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน iOS 5 ขึ้นไปนะครับ ใช้งานได้นะครับ โอเคเลยครับสำหรับตัวฟังก์ชันใหม่ของทาง เจ้า Suzuki ciaz นะครับ รุ่น GL นะครับ 559,000 บาทนะครับ ราคาเดิมเพิ่มเติมมาคือหน้าจอนะครับ ดูทันสมัยมากขึ้น มีกล้องหลังด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ พร้อมกับกล้องหลัง ครบเลยทีนี้ นะครับ โอเคครับสำหรับการ รีวิวแนะนำนะครับสำหรับเจ้าตัว ออปชันใหม่สำหรับ Suzuki CiazGL นะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ หรือว่าถ้าผมพูดผิดหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมที่ผมยัง เข้ามาเสริมได้นะครับผมวันนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ